นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับงูพิษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกชายคนหนึ่งของชาวนาได้เดินไปเหยียบหางงูโดยบังเอิญ งูจึงแว้งกัดเขาจนตาย ผู้เป็นพ่อได้ถือขวานไล่เจ้างูตัวนั้นไปด้วยความแค้น และตัดหางของมัน โดยเหตุนี้งูจึงกลับมาแก้แค้นเขา โดยการเริ่มกัดพวกวัวควายของชาวนาหลายครั้ง ทำให้ชาวนาเดือดร้อนมาก ในที่สุดชาวนาก็คิดว่าหากยุติเรื่องราวทั้งหมดกับเจ้างู น่าจะเป็นการดีที่สุด เขาจึงนำอาหารและน้ำผึ้งไปยังที่หลบซ่อนของงู และบอกให้งูลืมเรื่องราวทั้งหมดและให้อภัยแก่กัน ชาวนาบอกว่างูอาจจะทำถูกแล้วที่ลงโทษลูกชายของเขาและกัดฝูงวัวควายของเขา ตอนนี้เราทั้งคู่ก็ต่างสาสมแก่ใจกันแล้ว ทำไมเราไม่มาเป็นเพื่อนกัน เจ้างูปฏิเสธ พร้อมกับบอกให้ชาวนาเอาอาหารและน้ำผึ้งกลับไปด้วย เพราะมันจะไม่ลืมเรื่องที่สูญเสียหาง เช่นเดียวกับที่ชาวนาจะไม่มีวันลืมเรื่องที่ลูกชายของเขาตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บาดแผลภายนอกอาจให้อภัยได้ แต่ภายในมิอาจลืม
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ คุณหนูหนู